เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ นะมาค่อยๆก้าวลงสู่ ความ สงบ ความตื่น นะแล้วก็รู้อยู่ภายใน นะเราจะมีสติ นะระลึกรู้อยู่กับ ลมหายใจบ้าง นะอยู่กับ ความรู้สึกตัว อยู่กับจิตของตัวเอง และอยู่กับธรรมชาตินะความจริงที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าของเราตรงนี้ นะแต่ละคนก็จะ เรียนรู้ธรรมะ ในแบบของตัวเอง นะ ความจริงของธรรมชาตินะก็จะปรากฏ ขึ้นมานะถ้าเราไม่เข้าไปปรุงแต่งอะไรกับมัน ไม่ไปเติม ไปเพิ่ม นะหรือไปดัดแปลง นะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เราทำหน้าที่ นะเป็นเพียงผู้สังเกต ผู้รู้ นะผู้ดู ดูกระบวนการเกิดขึ้น นะตั้งอยู่ นะแล้วก็ดับสลายลงไป นะของธรรมชาติ นะแต่ขอบเขตที่เราจะเรียนรู้ นะเราไม่ออกไปข้างนอก เราจะรู้อยู่ ในขอบเขตของร่างกายตัวเรา แล้วก็จิตใจของตัวเรา นะที่มันทำงานสอดคล้องสัมพันธ์กัน นะเพื่อที่เราจะได้เห็น กระบวนการ เกิดขึ้น และดับสลายของมัน ตามความเป็นจริง เห็นจิตของตัวเอง ที่ เมื่อมีอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจเกิดขึ้น จิตมีกระบวนการ พยายามที่จะหยิบฉวยอารมณ์เหล่านั้น พยายามที่จะ ยึด นะ ถ้า เราขาดสติ หรือกำลังของสติ มีไม่พอ นะ จิตที่เคยชิน นะที่มีเชื้อของ ตัวราคะ นะมันก็จะ ทำงานไปตามบทบาทของมัน นะเข้าไป นะ หยิบฉวยอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจ นะ แล้วก็ปรุงแต่ง ปรุงแต่งแสวงหามากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเรา มีกำลังของสติ ที่มากขึ้น นะพัฒนากำลังของสติ ให้เข้มแข็ง ให้เร็ว นะให้ทัน กระบวนการปรุงแต่งของจิตได้ นะสติ มันก็จะเข้าไป เห็นกระบวนการตรงนี้ นั่นแหละถ้า เรา นะ ดู เฉยๆได้ นะอดทนได้ ยับยั้ง ไม่ให้จิตนั้น นะ เข้าไปหยิบฉวยอารมณ์นั้น ตามอำนาจของมัน นะเป็นเพียงผู้ดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นะแล้วก็ อยู่นิ่งเฉย นะถึงแม้มันจะมีกระบวนการบีบคั้น มีการสั่งงานของกิเลส ให้เรา พยายามที่จะ วิ่งหามัน วิ่งไปหาอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจ แต่เรายับยั้งเอาไว้ นะเบรกมัน ไม่ปล่อยให้มันครอบงำนะเพื่อที่เราจะได้เห็นกระบวนการ กระบวนการที่ จิต นะ มันดิ้นเหมือนมันดิ้นพล่านพล่านเดือดปุดปุดนะ พยายามส่งสัญญาณ แต่ธรรมชาติรู้ของเรา นะที่ประกอบด้วยสติ ไม่ยอมมัน นะดึงกันไว้นะดึงกันไว้ ดึงกันด้วย เหตุปัจจัย นะสองอย่าง นะอย่างหนึ่งก็ด้วย ความตั้งใจของเรา นะความเพียร นะความเพียรที่จะ ไม่ปล่อยให้อกุศลครอบงำนะความเพียรที่เรารู้ว่า นะเราถ้าเราปล่อย ปล่อยไปเมื่อไหร่ นะจิตจะถูกมันครอบงำนะเราจึงต้องสู้กับมันนะ ถ้าเรา มาปฏิบัติ กระบวนการเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นนะสลับไปสลับมา บางทีความเพียร เราไม่มาก กำลังอ่อน นะกำลังสติก็อ่อน นะเราก็จะถูกมันดึงไป นะถูกกิเลสครอบงำไป นะ ก็ ปรุงแต่งไปนะปรุงแต่งไปตามอำนาจของมัน มากบ้างน้อยบ้างนะ ทำให้เราไป จมอยู่กับอารมณ์ที่ ดีบ้างไม่ดีบ้าง นะแต่ถ้าเมื่อเราเริ่มมีกำลังของความเพียรมากขึ้น กำลังของสติที่มากขึ้น นะเราดึงมันเอาไว้นะไม่ปล่อยมันไป นะเราก็เหมือนกับ นะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของมัน แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะ เสวยอารมณ์ที่ดี นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันเป็นสภาวะที่เราจะต้องฝืนกระแสของกิเลส นะ ถ้าเราต้องการ ที่จะ ให้จิตมันเข้มแข็งขึ้น นะมันคล้ายๆกับกำลังเดินขึ้นเขา บางทีก็เป็นทางชัน นะบางทีก็ต้องปีนนะต้องใช้ความพยายาม นะหรือจะเปรียบเทียบอีกอย่าง เหมือนเราอยู่ใน กระแสน้ำที่ ไหล ไปในทิศทางเดียว นะกระแสของโลกใบนี้เนี่ย มันไหลไปทางเดียว นะมันไหลไปสู่ที่ที่วังวน นะวนให้เราจะต้อง นะติดกับดักของมัน แต่เรากำลังว่ายน้ำนะหรือพายเรือทวนกระแส นะบางจังหวะมันก็กระแสรุนแรง บางจังหวะชีวิตกระแสมันก็ ไม่แรงมากนะ แต่มันก็ไหลไปในทิศทางของโลกใบนี้ นะ ถ้าเราไม่ฝืนไม่ทำอะไรเลย นะมันก็จะไหลไปตามกระแสของโลก นะกระแสของกิเลสบาปธรรมในใจ นะในระดับ โดยทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ มีปัญหาอะไรนะถ้าเรา ไม่ยังไม่เจอวิบากกรรมยังไม่เจอปัญหาในชีวิต นะการปล่อยให้ไหลไปตามกระแสของโลก นะบางทีมันก็นำมาซึ่งความสุขอยู่เหมือนกัน นะเป็นความสุขที่นะอาศัย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ นะแต่ว่า นะถ้า นะเราไม่ทำอะไรเลยอีกเนี่ย นะจิตมันก็จะ เข้าสู่กระบวนการ นะติดใจในอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจเหล่านั้น นะแล้วก็ติดใจ มันก็แสวงหาเพิ่มนะอยากได้เพิ่มไปเรื่อยๆนะอันนี้คือธรรมดาของคนทั่วๆไป แต่ทีนี้เราเป็นนักปฏิบัติ นะเรามี ความศรัทธา มีความเชื่อว่า ถ้าเราปล่อยใจไปตามกระแสของโลกแบบนั้นเนี่ย มันก็จะไหลลงไปสู่นะวังวนเดิมๆนะมันก็จะไหลลงสู่ที่ที่เป็นของชาวโลกทั่วๆไป นะมันก็ มันก็จะเป็นแบบนะวนเวียนไปซ้ำๆนะแต่เรา เริ่ม เบื่อหน่าย นะเราเริ่มเบื่อหน่ายกับวังวนเดิมๆซ้ำๆละ นะสุขบ้างทุกข์บ้างนะ สารพัดรูปแบบที่จะเจอในโลกใบนี้ เจอคนดีบ้าง เจอคนไม่ดีบ้าง นะ เจอความราบรื่นของชีวิตบ้าง เจอปัญหา เจออุปสรรคบ้าง นะ เจอวิบากกรรมบางอย่างที่เข้ามาทำให้เรา นะ บางทีก็ตั้งตัวไม่ถูก ตั้งตัวไม่ทัน นะ ก็ บางทีก็ นะ หาทางออกไม่เจอ นะ อันนี้คือโลกใบนี้มันเป็นแบบนี้แหละ นะ มันไม่มีความสุขที่แท้จริงอยู่ในโลกใบนี้ นะ มีแต่ความสุข ชั่วคราวนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีเหมือนกันความสุข แต่เป็นของชั่วคราว เป็นของที่ต้องวิ่งแสวงหาเพื่อให้ได้มา เป็นของที่ต้องลงทุน ต้องใช้เวลานะ ต้องคอยเติมไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมไม่มีวันเต็ม นะ เติมยังไงก็ไม่เต็ม นะ ความสุขแบบโลกใบนี้ แบบชาวโลกเนี่ย นะ แล้วก็มีกับดักเยอะนะ มีกับดัก มีเหยื่อล่อ ที่ทำให้เราบางทีก็ นะ การจะได้มาซึ่งความสุข ต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นะ บางทีก็ต้องแลกมาด้วยนะ สำหรับบางคนนะ ต้อง ผิดศีลผิดธรรมเพื่อให้ได้มาซึ่งความสุขบางอย่างนะ เพราะว่ามันไม่สามารถหามาได้โดยวิธีปกติ นะ เพราะว่าทรัพยากร บนโลกใบนี้มันจำกัด ไม่มีทางที่ทุกคนจะสามารถ นะตอบสนองความต้องการของตนเองได้ทุกอย่าง นะ บางทีถูกกิเลสครอบงำมากๆนะ ก็ ลืมไปว่าอะไรควรไม่ควร อะไรถูกอะไรผิด นะ หลงทำในสิ่งที่ผิดนะ ก็ ต้องมาชดใช้กันในภายหลัง นี่เราก็จะเห็นได้จากประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนใช่ไหม เกิดขึ้นกับคนรอบตัวเรา นะ ทั้งๆที่ สิ่งที่รู้ว่าไม่ควรแต่ก็ยังทำนะ ก็ยังพูด นะ ทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษภัยกับคนรอบตัว นะนี่เป็นเพราะว่า นะหลายสาเหตุมาก นะสาเหตุที่สำคัญที่สุดก็คือ นะความไม่รู้นะความไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่สามารถ นะ ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ทางจิตยังไม่มากพอ ยังไม่ทุกข์มากพอนะยังไม่โดน วิบากกรรมนะที่เข้ามาทำให้จิตนั้น นะต้องเสวยอารมณ์ที่เผ็ดร้อน เป็นทุกข์ เรียกว่ายังไม่เข็ดหลาบนะคนที่ไม่เข็ดหลาบเนี่ย เขาก็จะยังไม่สามารถเข้าใจ นะยังไม่สามารถที่จะ รู้สึก นะที่อยากที่จะออกไปจากสังสารวัฏนี้ แต่พวกเราส่วนใหญ่ นะเริ่ม เริ่มเห็นละนะเริ่มมีความเข้าใจมากขึ้น เริ่มเบื่อหน่ายนะ เจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรมาบ่มเพาะ จิตของเรามา บางคนก็สั่งสมมา หลายภพหลายชาติละ นะเริ่มมี แรง ผลักดันภายในจิตส่วนลึกโดยที่เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรมาก มันรู้อยู่ในจิตของมันเองว่า นะงาน นะงานที่สำคัญจริงๆนะไม่ใช่งานที่จะวิ่งแสวงหา อะไรบนโลกใบนี้อีกแล้ว นะการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ นะก็เพียงเพื่อนะดำรงนะอัตภาพนี้ไป นะเท่าที่ทำได้ นะทำหน้าที่การงานทำกิจนะเพื่อให้ชีวิตมันยังดำรงอยู่ แต่งานที่สำคัญจริงๆคืองานทางใจ นะงานที่จะมาเรียนรู้ สิ่งที่ยังไม่รู้ นะ สิ่งที่รู้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ยังมีสิ่งที่ยังไม่รู้ที่เราจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเพื่อให้จิตมันบ่มเพาะ นะมันบ่มเพาะความเห็นที่ถูกต้อง ให้สมบูรณ์มากขึ้นมากขึ้นนะ บ่มเพาะด้วยการ นะอยู่กับ สัจธรรมความจริง นะความจริงอันประเสริฐนะความจริงของธรรมชาติ ความจริงของจิตของตนเองนะเรียนรู้จิตใจของตนเอง นะแล้วก็ นะ อาศัยกาลเวลาอาศัย ธรรมชาติที่ปรากฏนี่แหละ เรียนรู้มันไปนะ วันหนึ่งนะสักวันหนึ่ง นะมันจะไปถึงจุดที่พวกเรานะเข้าใจ นะมันจะเข้าใจเป็นลำดับลำดับไป ความเข้าใจ นะก็มีหลายระดับ ในระดับปุถุชนทั้งหลายนะ ถ้าเข้าใจ นะมากขึ้นแล้วนะเข้าใจธรรมะมากขึ้นเนี่ย นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นผู้ที่ นะคนที่เข้าใจธรรมะมากขึ้น นะก็จะ มีแต่ การ ระวังนะระวังไม่ให้จิตไม่ให้ใจมันตกต่ำนะจนถึงขั้นผิดศีลผิดธรรม นะ เมื่อระวัง รักษาไว้ดีแล้ว นะก็จะเป็นผู้ที่มีศีลสมบูรณ์มากขึ้น นะศีลที่สมบูรณ์มากขึ้น นะก็จะทำให้จิตมั่นคงขึ้น นะจะทำจะพูดอะไรก็เป็น ไปในลักษณะที่ประกอบด้วยธรรมะ นะ ก็จะเป็นกัลยาณปุถุชน นะ เป็นผู้ที่ มีความ ใฝ่ในคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจเสมอ มีหิริมีโอตตัปปะ นะความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปอกุศล นะแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาขึ้นไปให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ฝึกจิตฝึกใจให้มากขึ้น นะ จนวันหนึ่ง นะเรียนรู้ธรรมะ จนถึงจุดที่ นะจิตมันยอมรับความจริงอันประเสริฐนะอริยสัจธรรมความจริงอันประเสริฐได้ปรากฏขึ้นในจิตอย่างแจ่มแจ้งในระดับแรก นะในเบื้องต้นนะ เข้าใจ นะธรรมะ นะเข้าใจตัวเอง เข้าใจกายและใจของตัวเอง จนแจ่มแจ้งสามารถที่จะละ นะสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ากายและใจนี้ไม่ใช่เรา นะความเห็นตัวนี้ทำให้ นะ มันละนะความยึดถือในร่างกายออกได้ นะแต่ความเห็น นะละในความเห็น นะแต่ในจิตนะในส่วนของจิตก็ยังคง นะ ยัง นะยินดีพอใจกับความสุขอยู่นะเพียงแต่ว่าความเห็นในระดับ หนึ่ง นะเข้าใจละว่าร่างกาย และจิตใจนี้ นะมันเป็นธรรมชาติของมันแบบนั้นแหละนะมันทำงานไปตามเหตุปัจจัยของมัน นะเพียงแต่ว่ามันยังคงมี เชื้อของ กิเลสที่ดึงให้ ยังไม่สามารถละวางความสุขทั้งหลายได้ ยังไม่สามารถละวาง นะตัวความติดใจใน อารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจได้ นะ นะสิ่งบันไดขั้นแรก ผ่านนะในส่วนของความเห็นผิดนะ เมื่อเข้าใจธรรมะในระดับนี้เนี่ย นะก็จะก้าวเข้าสู่ภูมิธรรมของพระอริยบุคคลในชั้นต้นนะเป็นพระโสดาบัน เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม นะธรรมะแจ่มแจ้งขึ้นมาในจิตในใจ ก็ปฏิบัติต่อไปนะกระบวนการปฏิบัติต่อไปก็คือการชำระ นะ ความติดใจในความสุขทั้งหลาย นะกระบวนการชำระขั้นต่อไป ก็คือการ อยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิม นะเข้าไปเรียนรู้จิตของตนเอง นะทุกครั้งที่เสวยอารมณ์ที่เป็นความสุขทั้งหลาย นะจิตก็ได้เรียนรู้นะมีสติอยู่กับการเสวยความสุข ทุกครั้งที่เกิดความสุข ก็มีสติกำกับเข้าไป นะ เวลาจิตเสวยความสุขแล้วมีสติกำกับเนี่ย นะความสุขเหล่านั้น มันก็จะไม่ได้สุขแบบติดใจ นะไม่ได้สุขแบบเพลิดเพลินเหมือนเดิมละ นะมันจะเห็นธรรมชาติความสุขก็เกิดขึ้น นะตั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่ง และความสุขก็ดับสลายลงไปเหมือนกัน นะเราไม่ได้เสวยความสุขแบบคนที่ขาดสติ นะแต่เสวยความสุขเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติของความสุข นะว่านะสุขก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน นะ ทั้งสุขและทุกข์ก็มีธรรมชาติไม่เที่ยงนะมีธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป นะถ้า ฝึก รู้ฝึกดู นะด้วยความมีสติมากๆจริงๆเนี่ย บางทีบางครั้งความสุขมันก็จะจืดๆไปนะมันไม่ได้ สุขแบบที่เราเคยสุขนะ เราก็จะเริ่มเห็นนะสัจธรรมความจริงมากขึ้นมากขึ้น นะแต่ทีนี้ความสุขนะมันมีหลายระดับ นะความสุข ในกามสุขเนี่ยอันนั้นก็มีหลายระดับ สุขในระดับนะพื้นผิว กับสุขในระดับจิตใต้สำนึกนะในระดับที่มันลึกลงไปเนี่ย นะก็ต้องในระดับลึกลงไปก็ต้องใช้กำลังของสติ กำลังของสมาธิในระดับลึกนะเพื่อที่จะนะเพื่อที่เราจะได้ ต้านทานกับมันได้ นะกำลังของสติกำลังของสมาธิ ในระดับไหน นะเราก็จะต้านทานกับกำลังของกิเลสได้ในระดับนั้น นะ ในระดับที่จะเป็นตัวการ กำจัดหรือแก้หรือชำระกามราคะได้จริงๆเนี่ย นะ นั่นจะต้องเข้าไปในระดับฌานจิตนะในระดับ ที่ใช้นะตัว สมาธิขั้นฌานทั้งหลาย นะซึ่งพวกเราก็จะต้องฝึกปฏิบัติกันไป นะ นะเพราะฉะนั้น จากนี้ไปนะเราฝึก เจริญสติอยู่กับ ธรรมชาติ นะอยู่กับร่างกาย อยู่กับความรู้สึกตัว เห็นทันกระบวนการทำงานของจิตของตนเองนะเพื่อที่เราจะได้ ค่อยๆชำระสิ่งที่ตกค้างติดอยู่ในจิตของเรา ปลดเปลื้องมันออกไปทีละเล็กทีละน้อย นะพัฒนาความรู้ นะความรู้จากประสบการณ์ของจิตตนเอง นะให้เห็นความไม่เที่ยงของมัน ให้เห็นความดับสลายของมัน ให้เห็นความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมัน นะ และจิตของเราก็จะได้ก้าวสูงขึ้นนะพัฒนาขึ้นไปเป็นลำดับลำดับไป นะสืบต่อการปฏิบัติไปนะ